อ่อัดแล้วด้วยนะครับ่น้าอดอ้ <c oughs> วย่าตายกูเออทกการแาาั้งตายตั้งสิองกูไม่ใช่พ้น,พนมนตรตกเลย โตดามา่าได้สิกลนหวยด้เด้อกลืนเดับหยเว้กราเยอายยน,อานตัวผู้ชนน้อยใต้ใแค่ไหนได้ถึงถูกได้เลย มนแม่โกกคนหัวหัวให้ชุดแล้วเนาะให้ชุดแต่ว่าตัวไหนใา้ก็โมว่ะ เบิดแต่พ <à déc> <ations> <an iously> ี่น้องไอ้ดินเท้าดมันย่างนะตะกี้เป็นป้าหน้าดีตัวเนี่ป้าย่างก็ย่างอยู่เลยวามันเป็นมันหกใยแฟนเบิ้ดระจกระดินหมดละ นี่แหละพี่น้องเลย้องตัวนี้เราทำมาฝนเขาที่มันค่าแล้ใส่วิตวิว่กับกบเมื่อคนพี่น้องมื่อวานท่านไานนมืออื่นคนเขามีรายงานนิ้วมืออื่นออกงาก่ามไกรอนคนเขาอื่นจไปงหวยที่นีและ I do สุกไงตัวนี้มันแดดเมันแดดเฮอขุดขึ้นอีกแล้วเนาะได้ขุดแล้วขุดขอโอ้ยขุดเลยเยออันนี้มาไมม่เนี่ยดน้โอเคว่าพี่เอขึ้นด้วยโอ้ยมันจิปยอดอะไร้ะเลเอดรกมันรงเออขุดข้อไปช่วยไับไหกัน

อคนกับถุงก่อนถุงกรอนใช่ใส่แห่เปียนใช่เลยเอออะไรทิ้เดียวตอนนี้ก็เดินทางกลับพี่น้องเลยรุ่นกันมาที่ขึ้นหัวอยู่วะสองคนปุ้เต็มรังรถเลยบอกว่าันใหญ่ใหญแห้งไอ้พี่น้องนหัวเลย Tem novos novo guia เดี๋อยวพวกคืนโอ้เดี๋ยวเปิดมือ นี้เร er ียบร้อยแล้วพี่น้องเลยบางไว้น่นึงดเอาอีกสามนขาดดนดีันนะดโอ้เอ้าก็มันเต่ก็จดกองากมาเฮ้ยไปดีเลยจะกินเนาะกินเนาะลกใจบายากกูใหญ่วกบอกถมไม่ได้ีซื้อไม่ดุเาะนดี จำจอนนี่โอ้ใช่แล้ว่ดไหมอดดีอดีไนี่วอีกเาบ่ไ่อครับเาเราิเยเดาเลยเด้บบ่เากินองมทามูหยินว่ะมูบยิน่ได้กิน โอ้เอ้ยโอ้เฮยโอ้บดกวดเด้ยวยป็นยังก็ซะเปนยือบดกินได้ไหนใครมาบดจะชาดไปอมาอีกเราหันมาดิคนอื่นที่บอมัดนี่คือห่อเท้านี่ยสามสี่ตัวโอรถทุกหนึอ เดียวรถมไหนมาเจ้องเหบพเพได้บพกัสองทู่เจ้ไหนเจ้าหาพี่สอบรสิบอกพ่อแน่หัวน่หมี่น้องเลยเดี๋ยว่เอามือไปใส่เว่วเอาไเอามือวางไว้นอกพี่น้องเนี่มันแรงพวดยาพีดี่กสิเอติดเดือนพี่น้องเลยเนนี้นั่งขั่ว น้อๆไมาดนอเอลสองเส้นหาพี่น้องซอยเราเนาะซอยจำแห่งอยางเีวเนาะจะคืับิูเส้นากับบุญเงินพี่น้องซอยจำนีันะซอยยซอยได้กัซอยโดยใจพี่น้องทุนที่เฮานะพอี่จะไม่อยู่มีจะกวงเนาะคุณีเบิดสางอ้ไรอได้หรอกคุณีเห็นเดือดได้เลยมากมาร์เรห็นหน้าบ่ตอนนี้กันปั่นกันเรียบร้อยหมดแล้กพี่น้องเลย ขุดขุนเนาะนี่ะสอบสองเส้นหาไปไ้วันนี้กำลังก่องวัวมันเนาะไปพี่นนองคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงสำนีเด้อจะได้กระต่ายค์กดแนร์กกติดตามไปครับมึงโฆาบปเยเนาะโดยการสร้างขนมาคือว่าจะสดปรออีกทั้นุบประแจงมากเลยพี่เ้างเลยไปขอบคุที่มาบายคือสิบีแห่งเนาะวดได้ความควบางของหมู่บ้านไปไดคอยช่วยกันนะ แห้งไปแห้งไปเป็น